สวัสดีค่ะทุกคน ขวัญเอ๋ยกลับมาแล้วค่ะ แม้ว่าจะไม่มีใครเรียกร้อง สวัสดีค่ะ ขวัญเอ๋ยของมาจากญี่ปุ่นค่ะ ดูหน้าสิคะ ของมาจากญี่ปุ่นค่ะ สองกล่องนี้คือสองกล่องที่เราจะเปิดในขวัญเอ๋ยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเปิดรอไว้หลายสัปดาห์แล้ว ก็เพิ่งจะได้ถ่ายขวัญเอ๋ยช่วงมกราคมไปเลยทีเดียวนะคะ สองกล่องนี้เป็นสองกล่องที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่น แต่ Made in ฟิลิปปินส์ไปเลยจ้า
ชิโนะไทยก็มี
อันนี้ก็ แล้วส่วนตัวใหญ่ก็คือ Made in China เอ้าเขา Made in คนละที่กันเหรอ ตอนแรกเรากะจะไม่เอาเหมือนกัน เพราะก็รู้สึกว่าทำไมเอาไปลุงลัง จริงๆเราเห็นเขาตั้งแต่วันแรกๆนะคะ แต่ว่าพอแบบ เออ เราไม่เห็นได้ซื้ออะไรเท่าไหร่เลย ขนกลับไปก็ไม่เป็นไรหรอก จะได้รู้สึกเหมือนมีอะไร เอากลับไปบ้าน สุดท้ายก็คือ เอ้ย ของเต็มกระเป๋า คือไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่ากล่องมันใหญ่ส่วนใหญ่ของไม่ได้ซื้อมาเยอะหรอก ขอแกะกล่องเล็กก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Official นะคะ เป็นทางการที่เป็นของ Ghibli Studio นะคะ ที่ทำโดยบริษัทเบเนลิก ก็คือ totoro สองตัวค่ะ แกะเนาะ ถ้าเอาเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ถ่ายตอนเอาเข้าอีกทีดิ
ขวัญเอ้ย ของไป ปกติก็จะกรีดกรีดแล้วก็แบบทิ้งกล่องใช่ไหม
ได้อยู่
และอยู่เท่ากับ นี่ค่ะ โอ้ย ลุ้นอีหลี <laughs> มาแล้วเด้อ ก็คือ totoro ตัวเล็กสีขาวนะคะ
หักไหม
ฮะ
หักไหม
ขอเล่า story หน่อยได้ไหมคะ คือตอนแรกจะไม่เอา ดิฉันสามารถตัดใจได้ เพราะก็รู้สึกว่ายังไงร้านที่เมืองไทยก็มีขาย ฉันเห็นมาตั้งนานแล้วฉันไม่สั่งเองแหละ แต่ว่าสองชิ้นนี้ของคุณเมทัศน์นะคะ เนื่องจากเขา spoil เราบ่อย เราก็เลย spoil เขากับพี่เอาไปเลย เราแบ่งกันถือคนละกล่อง เราแทบไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้วมารอบเนี้ย ถ้าทุกคนจำได้ มันจะมีภาพหนึ่งที่ฉันเดินลากกระเป๋า และมีกล่องใหญ่ๆอันหนึ่งอีนี่ค่ะ อุ๊ยอยากให้หันกลับไปถ่ายหน้าเมทัศน์มากเลย ทำไมหน้าหนูเพ้อฝันนะลูก อุ้ยน่ารักกว่าที่คิด แหมทำเป็นเห็นครั้งแรกที่ร้านเขาก็มีโชว์อยู่แล้ว ก็คือนี่ค่ะตัวเล็กค่ะ เอ่อ small white totoro นะคะ ตัวเล็กตัวขาวนะ ไอตัวที่มันโปร่งแสงอะในเรื่องนะคะ คือกล่องเนี้ยไม่ลุ้นค่ะ คุณใบเตย คุณใบกะเพรา คุณสมนึก คุณเมทัศน์ค่ะ และทุกคนค่ะ ทำไมต้องเรียกทุกคนน่ะ ตัวนี้ต่างหาก story อย่างเยอะเลย story ที่ไหนคะ ที่ตม.ญี่ปุ่นค่ะ ขาออกนะ ขาออก
ไม่จำอะไรไม่ได้เลยอ๋อ
กูไปมาคนเดียวป่าวะโตเกียวเนี่ย คือเราซื้อตัวนี้ก่อนเราตัดสินใจแล้วหรือมาเพราะเห็น
เอ๊ะตัวมันซีดหรือป่ะ
พี่มันเดี๋ยวนะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยเธอ
เพราะไฟเหรอ ทำไมข้างบนมันเหลืองกว่าข้างล่างเหรอ
พี่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วที่ร้านก็เป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวถอดไมค์เคลี้ยงเลย <laughs> ต้องการต้องยังไงต้องการฉีกหน้าเหรอหรือ
อ๋อเหรอ มันไม่ใช่ขาวทั้งตัวเหรอ
ไม่ใช่มันไล่สีแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวเราแปะรูป จาก
ไหนลองแปะ
official ให้อีกที
เออแปะของจริงดูดิ
เดี๋ยวนะเธอเธอเธอคือมันอยู่ในกล่องตลอดเลยเธอมันจะซีดมันจะเหลืองจากอะไรเธอไฟไฟนี่เหรออุ๊ยป้าไฟเพดานหน้าใสเพราะไฟเพดาน
ของก๊อปป่ะน่ะ
มากล่องต่อไปเลยคือขอเล่านิดนึงนะคะคือจะบอกว่าอีกล่องเนี้ยมันเยินมากค่ะเนี่ยมันขาดมัน is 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 ลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราอะหวาดเสียวมากเราถืออย่างดีมาตลอดแต่ว่าสิ่งที่ลุ้นที่สุดมาเกิดขึ้นตอนที่สแกนกระเป๋า ขาออกเขาเห็นกล่องเราใช่ไหมคะแบบเป็นห่อสีเงินเงินพี่เมย์ถามก่อนพี่เมย์บอกว่าเออกล่องมันใหญ่ไปไหมต้องเอาเข้าทางอื่นไหมเอาเข้าพร้อมตัวคนไหมเขาบอกไม่เป็นไรเอาเข้าเครื่องสแกนแล้วสิ่งที่เจอขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะคะต้องการเล่าสิ่งที่เจอคือ อีกล่องนี้ค่ะ ติดเครื่องสแกนค่ะติดแบบเอาไม่ออกค่ะ แล้วสิ่งที่เจอช่วยเอานี้มาให้หน่อยนะคะ มันติดแล้วมันเอาไม่ออกแล้วคนก็ต่อแถวเพื่อที่จะสแกนกระเป๋าเข้าสนามบินใช่ไหมนี่ค่ะพนักงานผู้ชายปีนขึ้นอย่างนี้ค่ะ จริงๆนะไม่มุก แล้วเขาก็แบบเข้าไปไอ้ตรงแบบที่สแกนอะแล้วก็ ออกมาเงี้ยสิ่งที่ออกมาก็คือกล่องบุบลงไปเอ่อแล้วก็ถุงพลาสติกสีเงินอะฉีกขาดออกมาพนักงานประมาณสามคนหันมา ก็ไม่น่าใช่ ก็ไม่น่าใช่
โคเป็นหน้าตัวเองตอนนั้นสิ
หน้าตัวเองตอนนั้นก็คือ คือ ไม่จะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมใจไว้เพราะเราเราห่อมาอย่างดีเพราะลุ้มมันใหญ่ใช่ไหมแต่สภาพคือแกมันหักลงไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้มันถูกบี้ลงไปยังไงในตัว figure อ่ะก็มาดูพร้อมกัน
อาจจะไม่อยากมาอยู่ไทยอะแหละ
ของเธอทั้งสอง <laughs> มึงมานี่มาใบเตยมาช่วยกูหน่อยเจ้าของเขาไม่เห็นจะห่วงอะไรเลยวะอ๋อไม่รู้ใครกูกูเหรอ
พี่พี่ยกโทษเออพี่แหละหนูกลับกล่องให้
กูเหรอ
เออพี่แหละเออ
มึงคัดก่อนได้ปะพี่เมย์มาเอาออกได้ปะวะกลัวว่ะ เหรอ พี่เมย์มันกลับหัวนะ มึงอะไม่เอาออก เขาเลยเอาออกอย่างนี้เลยนี่ค่ะถ้าสมมติพนักงานที่สนามบินนาโกย่าค่ะกลับจำได้ว่ากล่องนั้นที่ติดคาเครื่องสแกนยังไงมาดูด้วยกัน เนะ <laughs> พี่เมย์ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอวะ
ว่าจะพังหรือเปล่าเหรอ
เนี่ยทุกทุกอย่างที่ระวังทั้งหมดและลุ้นทั้งหมดก็รู้อยู่แก่ใจว่าอ๋อคิโนะมีขาย ออนไลน์ก็มีสั่งโหอยากให้เห็นช็อตที่แบบถุงฉีกขาดอะแบบกระชากออกมา คุณรู้สึกได้อารมณ์ทุเรียนหมอนทองไหมคะ
เออได้อยู่ได้อยู่
อ่ะทั้งไหนทั้งอันนี้เนาะนี่ค่ะคุณเมทัศน์
ลูกโอ๊กยังอยู่ไหม
ลูกโอ๊กนี่นี่ถุงลูกโอ๊กนี่คือความน่ารัก ของ medium blue blue medium medium blue totoro นี่ค่ะ สมนึกไม่ต้องสมนึกไม่ต้อง dolly นะคะเดี๋ยว dolly ให้ตืด ตืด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  อุ๊ยเมโลดี้ตรงอ่ะกลัวติดลิขสิทธิ์จะบอกว่าสีตกตรงไหนอีกอะ เออถ้าถ้าตรงตาคิดว่าน่าจะเหมือนกันทุกตัวนะ
เลอะเหรอ
ถูกต้องแล้วที่เราแบกมาแม้ว่าจะมีที่เมืองไทยทั้งสองชิ้นทำไมทำหน้าสงสัยอ่ะ
เหมือนตะเหลเลย
น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยน้องอ๋อนี่น้องก็จะวิ่งตามกันแบบนี้เด้อ นี่น่ารักมาก เหมือนเมย์ไหมเหมือนเป็นเมย์ไหม
วิ่งตามเขาอย่างนี้เหรอ
เออ
เป็นเมนเหรอ
น่ารักมากเลยอะแล้วคือตอนที่ไปซื้ออะค่ะตัวเล็กซื้อที่โตเกียวสกายทรีส่วนตัวใหญ่ซื้อที่ยามาชิโรยะที่อุเอโนะเออตอนแรกก็ลุ้นอันนี้เห็นก่อนไม่ซื้อไปซื้ออันนี้พอซื้อนี้ก็ต้องมาซื้ออันนี้แล้วก็แบบทำไมไม่ซื้อนี้ไปก่อนนะแล้วจะอันนี้ สุดท้ายได้กลับมาที่ประเทศไทยนะคะสำหรับใครที่ชอบงานของ ghibli เราคิดว่านี้เป็นงานที่ดีมากๆเลยแล้วจริงๆเราไม่ชอบเรซินเลยนะคะเพราะว่าหวาดเสียวแตกมากๆเรซินอ่ะคุณเมทัศน์คะขอสักหนึ่งหนึ่งประโยคหรือว่าหนึ่งความเห็นได้ไหมคะว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อคะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ อืม
ถามอะไรนะ
สรุปทำไมถึงตัดใจซื้อนะ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซื้อของเล่นอะไรเลยไงก็เลยซื้อมาก่อนเดี๋ยวไปแล้วไม่ได้ซื้อ
จริงๆที่แบบพูดในบล็อกว่าแบบคงไม่ได้ซื้ออะไรไม่ค่อยซื้ออะไรไม่มีอะไรให้ซื้อเรื่องจริงนะเว้ยเรื่องจริงอยู่ไม่กี่วัน
มันเกิดญี่ปุ่นต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่น
ใช่โอเคนะคะทุกคนขวัญเอ๊ย ของมาจากญี่ปุ่น <laughs> ขอบคุณค่ะตืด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 เมย์ไปก่อนนะคะจ้ามาตาเน่ เนี่ย skill ภาษาญี่ปุ่นกู